สวัสดีวันอังคารค่ะ มากันอีกแล้ววันนี้นอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ เอ็มพามาชมรถที่แสมขาวบางปะกงอาจัดไป วันนี้จัดให้รถตู้หน้าสั้นรถยนต์ปี 2019 แท้นะคะ จดเมษายนนะคะ รถจดลงเล่มปี 2019 เลยค่ะ พามาดูเลยกับ Toyota Commuter เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดาหลังคาสูง 3.0 D4D อาจัดให้อะมาทีละคันโอ้สวยแจ่มๆ2คันเลยนะคะ ที่ Sale เอ็มนำเสนอมารอบคันกันหน่อยนะคะ รถหมดสัญญานะคะจากหน่วยงานรัฐค่ะ รุ่นนี้พิเศษนะคะ เพราะว่าคันที่แล้ว Sale เอ็มขายไปแล้วนะคะ คันนี้แบบเดียวกันเลย แอร์ไมโครบัสแบบนี้เลยนะคะ รถจดลงเล่ม 11 ที่นั่งรถป้ายฟ้าแท้ออกห้างป้ายแดงให้กับลูกค้าค่ะ รถทุกคันมีเข้าศูนย์ service ตลอดนะคะ อย่างคันนี้เลขไมล์30,000 กว่าไม่ถึง 40,000 นะคะ ต้องขออภัยเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่มีกุญแจรถค่อนข้างเยอะมากๆเลย รถปี 2019 แท้นะคะ จดเมษายนเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ มาก่อนเป็นเจ้าของก่อนนะคะ คันนี้เดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมดูรถแล้วมาดูยางกัน ยางเปลี่ยนแล้วสัปดาห์ที่ 6 ปี 2022 นะคะ ดอกยางลึกไม่มีสนิมรถสวยนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้ Sale เอ็มลอกให้สปาทำความสะอาดเก็บสีให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้สวยจริง คันนี้สวยจริงค่ะ หลังคาไม่มีบุบนะคะ ดูแล้วเรียบร้อย Sale เอ็มปีนดูแล้วอ่ะไปจัดให้อีกคันนะคะ กับอีกคันเป็นแบบเดียวกันเลยค่ะ รถยนต์ปี 2019 จากหน่วยงานรัฐเช่นกัน Air Microbus เบาะ3แถว 11 ที่นั่งค่ะ พิเศษมีแค่ 2 คันสุดท้ายนะคะ ที่เป็น Air Microbus นะคะ คันนี้เลขไมล์ 31,000 ยางเปลี่ยนแล้วเช่นกันปี 2022 คันนี้จะเป็นสัปดาห์ที่ 44 ปี 2022 ค่ะ พื้นเป็นแบบนี้อ่ะด้านหลังท้ายก็ไม่มีบุบดูแล้วนะคะ ต้องขออภัยเพราะว่าเอ็มจะไม่ได้ขยับให้นะคะ เนื่องจากรถเยอะมากๆ ไม่มีกุญแจแตะดูรถให้เรียบร้อยแล้ว ผ่านสายตาเราแล้วมั่นใจค่ะ กระจกเป็นรุ่นนี้นะคะ แบบนี้เลย กระจกแท้ดูแล้วบานของโตโยต้าเขาทุกบานเลยนะคะ อ่ะ จัดไป 2 คันนี้ให้ราคาพิเศษ 769,000 บาทค่ะ 769,000 บาทนะคะ 2 คันนะคะที่เป็นแอร์ไมโครบัส เกียร์ธรรมดาแบบนี้ รถยนต์ปี 2019 แท้ ต้องจัดแล้วค่ะ ราคานี้พิเศษสุดๆเลย 769,000 บาทค่ะ 769,000 บาทนะคะ มี 2 คัน สีบรอนซ์แบบนี้รถหมดสัญญาจากหน่วยงานรัฐ มาก่อนได้ก่อนนะคะ มาตอนนี้มี 3 คัน จองไปแล้ว 1 นะคะ เหลือ 2 หมดแล้วนะคะ น้องสวยเลยนะคะ เดี๋ยวสปาเก็บสีทำความสะอาดนะคะ สวยๆ ปิ๊งๆ น้องๆ ป้ายแดงเลยค่ะ โอเค เรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ขึ้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 3 บาทกว่านะคะ มีเลือกผ่อน 4 ปีถึง 7 ปีเลย มาก่อนได้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้เอ็มยังแถมนะคะ warranty นะคะ เครื่องเกียร์ให้นะคะ 1 ปีค่ะ สวยๆ แจ่มๆ เลขไมล์ไม่ถึง 40,000 นะคะ โอเค เลขไมล์แท้เรา warranty เลขไมล์แท้เลย เลขไมล์แท้แน่นอนมีประวัติเข้าศูนย์ให้ตามรอบเลยนะคะ โอเคค่ะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมแจ้งเซลเอ็มได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าเซลเอ็มจะพาไลฟ์รถอะไรนะคะ ติได้นะคะแต่อย่าติแรงนะคะ ลูกค้าขอบคุณนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ